พี่หนู
มัน
ตายตึงๆกันเลย
อืม
เลยที่มาลงอยู่มั้งไหม มาอาจารย์มาลงมั้งไหมนี่
อืม
เฮ้ย บอกเนียนกดเรียกเดี๋ยววะ
อ๋อผมรู้แล้วใครเอาแบบนี้
ไป
พี่ป้อนพี่ป้อน พี่ป้อนนะเนี่ย
อืม
โอ้
มาแล้วก็ไปอันนี้นั่นมาจากกรุงเทพ
ว้าวเออพี่ป้อนมาไม่พี่ป้อนแกต้องเจ็บ
อ๋อต้องกรุงเทพ
มัน
เอออันนี้ก็ลงให้ในวิบ
อืม อ๋อก็ต้องกรุงเทพไปเลยขนาด นี่เราแต่มาเล่เล่เพื่อมาลงอยู่มั้งนี่ครับพี่น้อง อาจารย์ตอนตอบเรื่องไหม ไอ้เทอร์โบเทอร์โบก็ลุดออกเลยแล้วนู้นแป๊บเทอร์โบอยู่นู้น
อืม
หม้อน้ำกด
ลูอินมาปดก้าวินบาโรอยู่กัน
อืม
จากแก
นี่ไอ้ตกไปกูไว้ ไม่เลือกเร็วเลยนี่ เห็นตาแกตั้งไว้ไอ้ตกไปกูเสีย ไม่เลือกแล้ว
เออพี่ป้อนมาให้พวกกันเลย
ครับตอนนี้อาจารย์อาจารย์กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ ตอนนี้ก็ ถอดอะไรอยู่ถอดอะไรที่ส่วนที่ว่า มันกีดขวางการจราจรออก เดี๋ยวพลัดลง แตกอย่างนี้ พลัดลงไปในนู่นไปโรงพยาบาลนะเดี๋ยว นู่นไงลึกกัน
แล้วตอดบอกก็น้ำมีหายเลย
มัน
เรา
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ
นี่อย่างอย่างเล็กก็จะพอเลยเลย
มันมันมัน เดินไปไหน ไปไหน ฮะ เราอย่ารูปมากันนะ อย่ารูปมามากันเลย น้องมาแล้ว แยกอะไรอยู่วะ คือเขาถอดไอ้ที่ว่ามัน เพื่อการกู้มันจะง่ายขึ้นครับ ถอดไอ้ ออกก่อนครับอะไร นี่ผมได้ออกไปรับรถหัวลากครับรถหัวลากรถเพื่อนเรียบเมาไปกู้กันในในบ้าน ก็ไปรับก่อนก็ไม่รู้เอง นี่ตอนนี้ยืมรถเครื่อง วิกิ้งอ่ะวิกิ้งปะกางงกัน อย่างยูทูบกิ้งปะกางงแต่นี่รถยูทูบเบอร์ไม่น้ำมันนี่เลยนี่ไอ้ยาละก้าเลย <laughs> รถยูทูบเบอร์ไม่น้ำมัน นี่รอรถเครื่องมีกิ้งมาเลย ไปรับรถว่าลากเปิ้นเนียบครับ ไปเอาไปกู้แต่ข้างในบอกที่รอรถกินกันรถกินยังไม่มาที่กินนกทิพตัน รถกินนกทิพนกทิพตันมาแต่แล้วไปยก ตอนนี้อาจารย์เกียร์เปิ้นตีอยู่คน มาแล้วมาแล้ววัวลากมาแล้ว ตามยีตามยี โป่งอักรอกไปตามนี้ เก็บระกิดกันกับตั้ง สำหรับวัวลากนะแต่ว่าทิพโลหกโลไม่เปลือบวกไม่เปลือ แต่สำหรับวัววัวลากมันเก็บระกิดเลยครับตามนี้ ตอนนี้ตอนนี้วัววัวลากมาแล้วรถเกณฑ์ก็มาแล้ว รถเคลนก็มาแล้วเคลนหกสิบตันกล้องอยู่ในติด สองคนนี้ออกเรือ ก็ตอดก็ตอดอามออกออกไปสายนู้นแล้วเนี่ยอามกระปุงอยู่นู่นกินมาแล้ว กับหวานเอาก็ยินสองคนนั่นออกกับ สองคนใหญ่ แตกแตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้ว รอติดตามดูก้อนใหญ่นู้ครับ ก้อนนั้นเป็นสิบตันได้ครับ สิบตันได้แน่นอนครับไอ้ก้อนใหญ่ที่ติดอยู่ ก้อนนี้ประมาณเจ็ดตันนะ แต่แต่ว่าหินหินหินที่นี่ดีดีอย่างครับพี่น้องมันแตกง่ายครับ น้ำมันที่บ่อเราไม่ค่อยแตก อันนี้มันแตกง่าย นิดเดียวก็มันแตกมันคล้ายๆยังเป็นดินอยู่ไอ้นี่ <coughs> มันคล้ายๆเป็นดินดานครับ อันนั้นอันนั้นจอครับจอ
เดี๋ยวจุ่มเดี๋ยว
ตัวลูกกล่องดำ อันนี้กี่เต้นนั่น
เอาเป็นเป็นเล่นอยู่เลย
อืม
จอใหญ่
เอาจุ่มมาตอง
ตอนนี้นี่กิ้ง เอฟ เอฟ ไปเลยเดี๋ยวว่าตอนนี้เดี๋ยวว่าจะย้ายยนถ้าว่าจำเป็นการลบไปก่อนปล่อยรถไม่เอาเอฟ มันติ๊กต็อกเลยมาแล้วนะลบไปก่อน ปล่อยรถไม่เอา เฟซบุ๊กไว้ได้ก็ลบไปได้ปล่อยรถไม่
ยักษ์
<laughs> ลบลบเอฟเลยก่อนนี่ ปล่อยรถไม่เอา ดูอาจารย์เจาะอ่าเจ้าหินก้อนใหญ่นี้ลงครับ ต้องขุดให้เป็นโพรงก่อนพี่น้องขุดให้เป็นรู ติดแงกเลย แต่ทีนี้ผมว่าถ้าว่า เรารอปุงกีเคาะน่าจะแตกครับ ดูยูยูทูบกิ้ง กิ้งปะกามุง โอ้โอ้ นี่มันอยากให้มานี่ไหมเนาะ ก่ออินออกมันอยากให้มานี่ไหมเนาะ เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ โอ้มาลงทางด้านนี้โอ้ โอเคแกต้องการเอาหินมาลงทางนี้ครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน อะ มันอะไร ใช่อาจารย์
มันเม็ดเลยปะนะ
ไม่เพิ่งเติมมาต้องเลย
ไม่รู้เนี่ยดับ
ไม่ตัวรับเก้านะวะ มันตัวรับเก้า อืมไม่มันมันมันโดล่า มันที่อยู่ในตังโดล่า มันดีเซลยังมีอยู่ อือหือ รถเครนหกสิบตันครับของยูไนเต็ดคอนกรีต ตันนี่หกสิบตัน ตอนนี้อาจารย์กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ ว่ารถแบคโฮน่าจะยืนตรงนี้ครับแล้วก็รถเครนจะยืนยืนทางด้านนู้นครับ แล้วก็หัวลากน่าจะอยู่ทางนี้ครับหัวลากน่าจะอยู่แถวนี้ครับ ไม่แน่ก็อาจจะหัวลากจะเข้ามารูนี้ครับ หืม
คือนี่กี่ตอนนกคลิป
หกสิบหกสิบ
แบบนี้ไม่เดี๋ยวไปจุ่มอยู่
ไม่ไม่จ่ายไม่รู้ผมไม่จ่ายแต่ผมได้นะไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย
เออ
อนุรักษ์รีบตัน อันนี้หกสิบตันครับ ซันนี่ อืม
เยี่ยมมาเลย
ตอนนี้วางแผนอยู่ครับรถเครนจะไปอยู่ตรงนั้นครับ หัวหลักนะการูนี่นี่ผมมาแล้วน่าน่าจะต่อยขึ้นมานี่หัวหลัก
เดี๋ยวผมพยายามย้ำรำคำนี้
ไปแล้วไปแล้วไม่รู้
ว่าก็จะวิธีกันนู้
อืมได้ได้ได้ไปแล้ว
ว่าเอาอีกตักเตะ
มัน ตอนนี้กำลังปรับพื้นที่ให้รถเครนเข้าอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้อาจารย์ปรับพื้นที่ก่อนครับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ